ลองนึกภาพตามนะครับ ปลายศตวรรษที่ สิบเก้า โลกยังสว่างไสวด้วยตะเกียงแก๊สและแสงเทียน ไฟฟ้าในตอนนั้นยังดูเป็นเวทมนต์ลึกลับ น่าทึ่ง และยังไม่ใช่ของที่ทุกคนเข้าถึงได้
ใช่ค่ะ แล้วท่ามกลางยุคแห่งการเปลี่ยนผ่านนี้ ก็มีอัจฉริยะสองคนที่ลุกขึ้นมาชิงการควบคุมพลังงานแห่งอนาคต คนแรกคือโทมัส เอดิสัน พ่อมดแห่งเมนโลพาร์ค นักประดิษฐ์ นักธุรกิจผู้ยิ่งใหญ่ และอีกคนคือ นิโคลา เทสลา วิศวกรผู้อพยพจากยุโรป ผู้มีวิสัยทัศน์ล้ำสมัยเกินกว่ายุคของเขาค่ะ
วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกสงครามกระแสไฟฟ้า การต่อสู้ที่ไม่ใช่เรื่องเทคโนโลยี แต่เป็นสงครามแห่งอุดมการณ์ที่ตัดสินว่าโลกจะสว่างไสวด้วยไฟฟ้ารูปแบบไหนครับ
เรื่องเริ่มขึ้นเมื่อปี พันแปดร้อยแปดสิบสี่ Tesla เดินทางมานิวยอร์กเพื่อทำงานกับไอดอลของเขา Edison ค่ะ ตอนแรกก็ราบรื่นดีนะคะ แต่พอ Tesla เสนอแนวคิดไฟฟ้ากระแสสลับ หรือ เอ ซี Edison กลับไม่เอาด้วย เพราะตอนนั้นเขาทำเงินจากระบบกระแสตรง ดี ซี อยู่แล้ว
แล้วจุดแตกหักก็มาถึง เรื่องเล่าดังที่สุดคือ โบนัส ห้าหมื่น ดอลลาร์ ที่ Edison สัญญาว่าจะให้ ถ้า Tesla แก้ปัญหาเครื่องกำเนิดไฟ ดี ซี ได้ Tesla ทำสำเร็จครับ แต่พอไปทวงเงิน Edison ตอบกลับด้วยตลกร้ายว่า คุณคงไม่เข้าใจมุกตลกแบบอเมริกันสินะ
โอ้โห พูดแบบนี้ใครจะทนได้คะ จากความศรัทธากลายเป็นบาดแผล Tesla ลาออกทันที และจากวันนั้นทั้งสองก็ไม่ใช่คู่หูอีกต่อไป แต่เป็นคู่แข่งที่น่ากลัวที่สุด
แล้วจริงๆ เอ ซี กับ ดี ซี ต่างกันยังไงครับ
อธิบายง่ายๆเลยนะคะ
ดี ซี ของ Edison ก็เหมือนน้ำไหลทางเดียวตรงๆ ส่งไปไกลๆไม่ค่อยได้ พลังงานจะหายต้องตั้งโรงไฟฟ้าใกล้ๆบ้านคนตลอดทาง
ส่วน เอ ซี ของ Tesla น้ำไหลกลับไปกลับมาได้ ใช้หม้อแปลงเพิ่มแรงดัน ส่งไปได้ไกลหลายสิบกิโลเมตร แล้วค่อยลดแรงดันตอนจะใช้งานจริง ทั้งปลอดภัยและประหยัดกว่ามหาศาลค่ะ
เข้าใจแล้วครับ ระบบของ Tesla ชัดเจนว่าดีกว่า แต่ธุรกิจของ Edison กำลังสั่นคลอน เขาเลยไม่ยอมง่ายๆ
ใช่ค่ะ Edison เริ่มโจมตี เอ ซี แบบดุเดือด เขาเผยแพร่โฆษณาชวนเชื่อว่ามันอันตรายถึงตาย และถึงขั้นจัดการสาธิตช็อตสัตว์ด้วยไฟ เอ ซี ให้คนดู ทั้งหมา แมว จนถึงช้าง เพื่อสร้างภาพว่า เอ ซี คือไฟปีศาจ
ใช่ครับ จุดเปลี่ยนคืองาน World's Fair ที่ชิคาโกปี หนึ่งแปดเก้าสาม ตอนนั้นมีการประมูลติดตั้งระบบไฟทั้งงาน Edison เสนอ ดี ซี แต่ราคาสูง ส่วน Westinghouse กับ Tesla เสนอ เอ ซี ในราคาที่ต่ำกว่ามาก
และพวกเขาก็ชนะค่ะ คืนนั้นเมืองทั้งเมืองสว่างไสวด้วยหลอดไฟ เอ ซี กว่าแสนดวง เกิดเป็นภาพจำวันนครสีขาวที่น่าตื่นตาตื่นใจ คนนับล้านได้เห็นกับตาตัวเองว่า เอ ซี ไม่เพียงแค่ทำงานได้ แต่ยังปลอดภัยและงดงามด้วย
ไม่พอครับ Tesla ยังโชว์ไข่โคลัมบัส ใช้สนามแม่เหล็กหมุนทำให้ไข่โลหะตั้งขึ้นเอง เป็นการอธิบายหลักการมอเตอร์เหนี่ยวนำที่กลายเป็นหัวใจของเครื่องจักรไฟฟ้ายุคใหม่
แล้วหมัดสุดท้ายคือ โครงการโรงไฟฟ้าพลังน้ำไนอาการา พันแปดร้อยเก้าสิบห้า ถึง พันแปดร้อยเก้าสิบหก ค่ะ ระบบ เอ ซี สามารถส่งไฟฟ้าจากน้ำตกไนอาการาไปยังเมืองบัฟฟาโลได้ไกลกว่า สามสิบ กิโลเมตร สำเร็จอย่างสมบูรณ์
และนี่คือชัยชนะของ Tesla อย่างแท้จริง เพราะหลังจากนั้นมาตรฐานของโลกก็เลือก เอ ซี จนถึงทุกวันนี้
ถึง Edison จะแพ้ทางเทคนิค แต่เขาไม่เสียชื่อเลยค่ะ เขายังมีสิ่งประดิษฐ์อื่น ๆ อย่างหลอดไฟ กล้องภาพยนตร์ เครื่องเล่นเสียง และเสียชีวิตอย่างมหาเศรษฐีที่ทุกคนยกย่อง
ส่วน Tesla ถึงจะเป็นผู้ชนะ แต่กลับต้องดิ้นรนเรื่องเงินตลอดชีวิต เขาเคยยอมฉีกสัญญาค่าลิขสิทธิ์ก้อนโต เพื่อช่วยบริษัทเวสติ้งเฮาส์ให้รอดพ้นจากวิกฤต นี่คือหลักฐานว่าสำหรับเขาวิสัยทัศน์สำคัญกว่าเงิน
เขายังคิดฝันไปไกลกว่าใคร ทั้งหอคอยวอร์เดนคลายฟ์เพื่อส่งพลังงานไร้สายทั่วโลก และเรือบังคับวิทยาที่เขาสาธิตตั้งแต่ปี พันแปดร้อยเก้าสิบแปด แต่หลายโครงการก็ไม่สำเร็จ เพราะเกินกว่ายุคสมัยจะรับได้ค่ะ
บั้นปลายชีวิต Tesla จึงค่อนข้างเศร้า เขาใช้ชีวิตโดดเดี่ยวในโรงแรมเล็กๆ ในนิวยอร์ก มีเพื่อนที่เขารักมากที่สุดคือ นกพิราบสีขาวตัวหนึ่ง <laughs>
เรื่องราวของทั้งสอง สะท้อนความจริงข้อหนึ่งค่ะ Edison มอบหลอดไฟให้โลก ส่วน Tesla มอบพลังงานที่ทำให้หลอดไฟนับล้านดวงนั้นสว่างได้พร้อมกัน
ใช่ครับ Tesla คือรากฐานที่มองไม่เห็น เหมือนอากาศที่เราหายใจ ส่วน Edison คือสิ่งที่จับต้องได้ และมีแบรนด์ติดอยู่กับความทรงจำของคน
และบทเรียนที่สำคัญก็คือ นวัตกรรมที่ยิ่งใหญ่ต้องการทั้งนักฝันผู้มีวิสัยทัศน์ และนักทำผู้ผลักดันให้สำเร็จจริง ทั้งคู่จำเป็นต่อความก้าวหน้าของโลกค่ะ
สุดท้ายก็อยากฝากคำถามไว้ให้ทุกคนคิดเล่น ๆ ถ้าเลือกได้ คุณอยากเป็นคนที่สร้างสิ่งเปลี่ยนโลกแต่ถูกลืม หรือคนที่สร้างสิ่งที่ผู้คนจดจำได้ตลอดไปครับ
ถ้าคุณชอบเรื่องราวสนุกสนุกๆได้สาระเปิดมุมมองใหม่แบบนี้
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Zero to Know ไว้เลยนะครับ
แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าค่ะ
กับเรื่องเล่าที่สนุกกว่าที่คิดครับ จากศูนย์สู่รู้สนุกทุกคลิป